สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นการแกะเล่นแกะลองนะคะ ในหมวดของต้นคลิปเนาะซึ่งวันนี้นะคะที่เราจะมาแกะเล่นแกะลองกันนะคะ จะเป็นอันนี้เลยทุกคนค่ะอันนี้นะคะเขาจะเป็นของราชินะคะ เป็นกันแดดเนาะซึ่งซื้อมาจากเซเว่นแล้วก็ซื้อมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะทุกคนแต่เพิ่งมีเวลาได้แบบมานั่งอัดคลิปเนาะสำหรับอันนี้เขาบอกว่าเป็นสูตร2นะคะ เป็นเนื้อเซรั่มสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะเนาะปรับผิว bright พร้อมกับในเรื่องของการปกปิดได้ดีด้วยนะคะ มีค่า SPF 50 PA 3บวกด้วยกันนะคะ หลักๆเขาบอกแบบนั้นเนาะแล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่อุดตันผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้วด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเนาะว่าเฮ้ยหน้าตาอะไรยังไงเขาจะเป็นประมาณไหนมา ทำมาในรูปแบบซองที่เป็นแบบฉีกนะทุกคน แต่ก็คือฉีกไม่ลึกพอนะคะ ก็คือไม้ออกค่ะทุกคนค่ะ นี่ไม่ออกจริงๆนะ ก็คือฉีกตื้นไป ไม่ออกจริงทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปตัดก่อนแป๊บ ก็ไปตัดนะคะปากซองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูด้านในกันนะ ว่าเป็นประมาณไหน อันนี้คือด้านในของเขานะคะน้องมาในรูปแบบหลอดนะทุกคน สะดวกต่อการใช้แล้วก็ต่อการพกพานะคะ ในรูปแบบหนึ่งเนาะสำหรับนะคะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเข้ากับสีผิวหรือไม่นะคะ หรือว่าใช้แล้วหน้าเทาหน้าลอยไหมมันมีปฏิกิริยาอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูทีละข้างเนาะอันดับแรก นี่มาในลักษณะหัวที่เป็นแบบนี้ นะคะมา เดี๋ยวเราจะใช้มือหนึ่งด้านเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวลองกันเลยนะทุกคน อันนี้หลอดละ99 บาทนะทุกคน เนื้อค่อนข้างที่จะมีความเกลี่ยง่าย ลงเลยแล้วกัน ลงให้ดูเลย ก็คือลงอันนี้ก็คือจบไม่ต้องแบบมานั่งลงกันแดดแล้วอะทุกคน บางวันรู้สึกขี้เกียจ ไม่ต้องลงกันแดดก็ได้ นี่ ที่สัมผัสได้อย่างแรกเลยคือเนื้อมันเกลี่ยง่ายจริง นะคะ ส่วนในโหมดจะเข้ากับผิวไหมนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดู นี่ นี่เกลี่ยไปเลยนะทุกคน เนื้อเขาดูแบบไม่ขาวอะ ว้าว นี่คือด้านที่ลงแล้ว ผิวได้ประมาณนี้ นี่คือ layer เดียวนะทุกคน นี่คือด้านที่ยังไม่ลง ลงแล้ว เป็นประมาณนี้เลย คือสีไม่ได้โดด จนเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะทุกคนเนาะยกเว้นบริเวณหน้าผากแอบเห็นนิดนึง <laughs> เพราะว่าตรงบริเวณหน้าผากค่อนข้างมีความเข้มกว่านะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วนบริเวณหน้าแก้มนี่คือมีความแบบไม่ค่อยแตกต่างนะ แต่เห็นได้ชัดว่าข้างนี้เขาดูแบบใบขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นประมาณนั้น ในโหมดของการปกปิดอ่ะก็คือ layer แรกเนี่ยทำได้ดีพอตัวแล้วทุกคน แต่ก็ยังแบบกลบไม่ได้มิดขนาดนั้นนะคะเนาะเดี๋ยวลองลงเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะทุกคน นี่ลงเพิ่มไปโรยนี่เป็นแบบนี้ ใช่ไปโรย นี่ใต้ตาก็เอาอยู่นะ สัมผัสคือดีเนื้อคือแบบลื่นเลยอะละมุนมาก นี่คือการลงอีกหนึ่งรอบ คือปกปิดแบบพวกรอยแดงที่ชัดเจนได้แบบดีเลยอะค่อนข้างดีเลยนะคะ นี่คือด้านที่ลงแล้ว ด้านที่ยังไม่ลงนะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาลงสองด้านเลยนะคะ อันนี้คือสอง layer นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลงสองด้านเลย นี่ ก็คือสะดวกนะ ไปไหนก็คือโอเค หล่อเดี๋ยวจบกันแดดด้วย แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ ตัวแบบรองพื้นได้ด้วย นี่เห็นไหม ง่ายมาก วันนี้ไม่ได้ใช้แปรงในการลงนะทุกคน เพราะว่า อยากจะได้งานแบบผิวๆไปเลย นี่ ไม่รู้อะไรเหมือนแบบ กัดใต้ตาเป็นตัว นะ ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะลงเสร็จสองด้านแล้วนะคะ คือจะบอกเลยว่าสำหรับคนที่มีสีผิวใกล้เคียงกันนะคะ สามารถใช้ได้นะทุกคนสำหรับอันนี้นะคะ เป็น เบอร์2เนาะเมื่อกี้เขาบอกสูตร2มั้งสูตร2นะทุกคนเดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งรอบนะคะเขาบอกว่าเป็นสูตร2นะคะ เนื้อเซรั่มเนาะก็คือใครที่มีแบบโทนสีผิวเดียวกัน หรือว่าคล้ายกันใกล้เคียงกันสามารถใช้ได้นะคะ โดยที่ไม่เป็นปัญหาเลย แล้วก็ใช้เสร็จแล้วนะผิวยังมีความแบบชุ่มชื้นนะไม่ได้มีความแบบแห้งแกรกอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะทุกคน นี่ แล้วก็ที่สำคัญคือชอบมากๆเลยน้องไม่มีความแบบ ตกร่องเห็นไหม โอ้ดี เพราะว่าเนื้อเกลี่ยง่ายทุกคนมันจะแบบไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการตกร่องด้วยนะ นี่เป็นประมาณนี้นะคะ เนาะเดี๋ยวขอตัวนะคะไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาให้ดูงานผิวกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ค่ะแต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เนาะซึ่งวันนี้ก็อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหนเนาะก็แต่งแบบเรียบๆง่ายๆเหมือนเดิมนะคะเนาะก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับกันแดดแบรนด์ราชินั่นเองนะคะจะบอกว่าสำหรับกันแดดแบรนด์นี้เนี่ยคือให้ใช้เรารู้สึกว่าประทับใจนะคะในโหมดของเนื้อนะคะที่เกลี่ยง่ายแล้วก็สามารถที่จะเข้ากับสีผิวได้นะคะโดยที่ไม่ทำให้ดูแบบเทาหรือว่าลอยนะคะเนาะถือว่าโอเคเลยก็คือใช้ตัวเดียวก็คือจบตัวมันใช้อันนี้เดียวนะคะเนาะไม่ได้ไปลงแบบรองพื้นต่อนะคะใช้อันนี้เสร็จก็ลงเป็นแป้งฝุ่นทับเลยนะคะแล้วก็แต่งหน้าเลยนั่นเองนะคะถือว่าโอเคมากๆเนาะแต่เดี๋ยวถ้า ไม่ลืมดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนเย็นให้ดูนะคะว่าเฮ้ยผิวมันจะแบบยังคงอยู่โอเคดีไหมหรือว่ายังคงติดหรือว่าหลุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะในโมงตอนเย็นเนาะส่วนวันนี้เนี่ยจะมีอะไรยังไงในช่วงไหนกันบ้างนะคะก็จะมาอัปเดตกันแบบเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะกันแดดนะคะหรือว่าอยากจะลองกันแดดแบรนด์ราชินะคะก็ลองไปเลือกซื้อหากันดูนะทุกคนมีขายที่เซเว่นนะคะทุกสาขาเลยนะคะราคาเนี่ย99 บาทเท่านั้นนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้น หลายๆคนอาจอยากรู้เนาะว่าปริมาณสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่นะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่ 4 ml นะคะก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะคะโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงต่อไปค่ะ ทุกคนคะก็กลับมานะคะสรุปนะคะกันแดดให้ฟังนะซึ่งเมื่อวาน ลืมทุกคนว่าจะมาสรุปให้ฟังวันนี้ก็คือไปเรียนมาไปวันอาทิตย์นะคะเนาะก็ กันแดดนะคะของแบรนด์ราชีก็คือยังอยู่ดีนะทุกคน ไม่หลุดนะคะแล้วก็ไม่แบบลอกด้วยนะไม่แบบเห็นว่าน้องหลุดอ่ะ ก็มาเจอกันนะคะตอนเย็นนะคะทุกคนค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาทำเป็นตามใจปากเนาะซึ่งตามใจปากวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงตัวนี้ทุกคนมาลองตัวนี้เลย อันนี้ยังไม่เคยกินนะคะเนาะก็จะเป็นนะคะรสชานมกับโกโก้นะคะในหนึ่งเดียวเนาะ เป็นยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะเนาะเขาบอกว่า เป็นนมพาสเจอไรส์นะคะรสชานมโกโก้นะคะตาจัสดิงนั่นเองนะคะเนาะก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ราคาประมาณ37ประมาณนั้น37กว่าๆหน่อยๆนะคะก็จะบอกว่าอร่อยมากทุกคนลองชิมไปนิดนึงแล้วอดใจไม่ไหวเป็นโกโก้ที่มีความแบบเข้มข้นอ่ะทุกคนค่ะจะให้ดู นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็เป็นกลิ่นแบบรสแบบชานมจริงๆผสมโกโก้จริงๆนี่ อร่อยมากเพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตที่แบบหอมชานมทุกคน คือกินแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยมันเข้มข้นจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบ เหลวเปรี้ยวขนาดนั้นอะ อร่อยมากจริง คือถ้าได้แบบน้ำแข็งนะ ดีต่อใจเลยเทใส่เลย อร่อยมากคนอันนี้คือแบบ ให้เป็นที่สุดเลยนะสำหรับอันนี้นะคะเนาะหน้าตาเป็นประมาณนี้ นะคะต่อมานะคะอันสุดท้ายนะทุกคนจริงๆก็ไม่สุดท้ายหรอกยังเหลืออันนี้อันแต่อันนี้คงยังไม่ได้กินวันนี้เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวนะขืนกินตอนเย็นเนี่ยข้าวปลาไม่ต้องกินละ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็ไม่ต่างกันแต่ต้องกินก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็น พับโรนะคะช็อกโกแลตเนาะเอเซนัทนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะเดี๋ยวมาลองดูกัน คือแสงแทบแบบไม่มีแล้วดีกว่าแสงอะวันนี้ก็ต้องเป็นแบบแสงไฟนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาอุ้ย หน้าตามีความน่ากินมากเลยทุกคน อุ้ยให้ดูไงดีอะให้ดูอย่างนี้แล้วกันนี่ อุ้ย น่ากินมากทุกคน มีความนิ่มๆนะ หอมด้วยอุ้ยหอมมากเลยอะ เหมือนพายอะ โอ้ยแล้วอร่อยจริงทุกคน นี่เพราะอะไรอ่ะ ขออ่านนิดนึงนะ ก็อ่านไปแล้วเนาะไม่ใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหแต่พลังงานเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ยทุกคนนี้อร่อยมาก20 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ช็อกโกแลตแบบเยิ้มๆแน่นๆเลย ดีอร่อย ขนมปังเหมือนแบบเป็นพายแบบพายสับปะรดเงี้ยแต่มีความแบบนิ่มกว่า ทุกคนทุกอย่างมันลงตัวมากแล้วก็ ไม่ได้หวานมาก นะคะเป็นหวานที่แบบ ทำมากลมกล่อมพอดีกับขนมปังแล้ว วันนี้ทำไมฉันเจอแต่อะไรที่มันอร่อยแล้วรู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่ในเซเว่นด้วยนะ ดีอะ ทุกคนดูดิเดี๋ยวจะให้ดูด้านนี้ เห็นปะ อร่อยมาก เดี๋ยว อร่อยจริงทุกคน ไปลองนะ คือแบบน่ากินมาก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 ที่สุดเลย นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ ประมาณเท่านี้นะทุกคนเพราะว่า เย็นมากๆแล้วเดี๋ยวตัวเราเองก็ต้องไปทำข้าวต่อ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะก็จะเป็นช่วงต่อไปนะคะสำหรับตามใจปากใน ช่วงแรกนี่ก็จะเป็นประมาณ2ชิ้นเนาะเดี๋ยวอันเนี้ย พรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะอันนี้ก็เป็น อะไรอะกรีนนี่นะคะน้องก็น่าเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบหน้าตาเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะก็มาเจออีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย ทุกคนคะก็มาเจอกันตอนเช้านะสำหรับเช้านี้นะคะ ก็ กินนะคะ อันนี้ให้ดูไปแล้วเนาะเมื่อคืนใช่ไหมก็จะมากินอันนี้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรีนนี่นั่นเองนะคะเนาะเป็นอาหารเช้าซีเรียลนะทุกคน แต่นมอ่ะเราไม่มีเว้ยทุกคนใช่ปะก็คือลืมซื้อนมเราก็เลยกินกับตัวนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เทเนาะก็คือแบบกินแยกกันไปเลยถ้าอันนี้เคยกินแล้วจะบอกว่าอร่อยมากนะคะเนาะเหมาะกับการที่แบบเฮ้ยเราจะกินแบบอารมณ์แบบซีเรียลตอนเช้าแบบ อันเนี้ยคืออร่อยจริงทุกคน ขออนุญาตฉีกโอ้โหฉีกก็คือฉีกจริงอ้าว ซึ่งกลิ่นเขามีความหอมช็อกโกแลตมากๆเขาจะเป็นแบบช็อกโกแลตล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะจะเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยโอ้โหไม่เห็นอีกอะ นี่ลักษณะแบบนี้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะจะบอกว่าอร่อยมากทุกคนมันมีความกรอบ มันกรอบที่ไม่ได้แข็งจนเกินไปอ่ะมันมีความแบบพอดีแล้วก็มีความแบบช็อกโกแลตอร่อยมากนะ อันนี้คือชอบนะคะซื้อไว้ให้ลูกกินตอนเช้านะคะกินกับนมก่อนไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะเขาบอกว่า อ๋อมันเป็นรูปของมันนี่ลักษณะแบบนี้ทุกคน นะคะ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นซีเรียล whole grain นะคะรสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะอร่อยเข้มข้นอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุนะคะมีวิตามิน A B1 B2 B5 B6 B12 แล้วก็แคลเซียมด้วยนะทุกคน ซึ่งดีมากๆแต่พลังงานก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ260นะแต่ก็กินในปริมาณที่มันพอเหมาะนะทุกคนไม่ใช่ว่า กินซองเดียวคือแบบหมดเลยอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้นะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะทุกคนก็บอกว่า เป็นธัญพืช whole grain หลากหลายชนิดนะคะเนาะแล้วก็ มีช็อกโกแลตชิพในซองด้วยนะซึ่งเขาแถมมานะทุกคนซึ่งแบบดีมากๆเลยนะ คือดีอยากให้ทุกคนดู นี่คือกินไปบ้างแล้วนะคะเมื่อเช้าก็คือยังคงเหลือเยอะอยู่นะซองละ25 บาทมั้งเนาะประมาณนั้นนะนี่ไงทุกคนเขาเป็นแบบอย่างนี้มาจริงๆเห็นปะ อร่อยมากแต่ที่ฉันไม่มีนมฉันก็เนี่ยมานั่งกินกับอีตัวนี้คืออย่างนี้อร่อยมากมากจริงๆอ่ะทุกคน นะ กินแบบยิ่งแช่เย็นอะไรยิ่งฟินทุกคนเพราะว่า หนึ่งเลยตัวปาเองเป็นคนชอบชาไต้หวัน อยู่แล้ว ชอบกินโกโก้มากๆอยู่แล้วพอสองอย่างมาเจอกันมันก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ลงตัว คือปกติแล้วเนี่ยก็จะเคยกินแบบโกโก้ชานมอะไรเงี้ยอยู่แล้วใช่ปะ ก็คือเป็นอารมณ์แบบร้านชงทั่วๆไปเลยอะไรแบบนี้นะแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะกลิ่นมันแบบมีความแบบหอมกลมกล่อมลงตัวแต่นี่คือเขามาในรูปแบบที่มันแบบเข้มข้น เราก็รู้สึกเฮ้ยว้าวจึ้งนะอร่อยดี อร่อยจริงไม่จกตาทุกคน หมด ซึ่งขวดมีความน่ารักเนาะเก็บไว้ใส่แบบน้ำไปพกแบบจิบในระหว่างวันก็ได้นะเข้าท่านะ30 กว่าบาทประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งอันนะคะที่ อยากจะแนะนำนะคะใครสำหรับใครหลายคนที่ไม่มีเวลาแบบกินข้าวเช้าต้องมีอะไรรองท้องหน่อยก็แนะนำแบบนี้ หรือว่าเฮ้ยเด็กๆที่แบบชอบทานแบบอารมณ์แบบซีเรียลอยู่แล้วทานธัญพืชแล้วก็ลองไปดูนะคะเลือกซื้อตัวนี้ ให้กับน้องๆทานดูนะคะ ก็คือถือว่าโอเคเลยชอบมากๆนะคะ ลูกสาวก็คือชอบนะ ก็เลยซื้อมาติดบ้านไว้นะคะเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่กินแล้วรู้สึกว่าอร่อยจริง ยิ่งกินกับนมยิ่งมันรู้สึกฟินนะยิ่งเป็นนมช็อกโกแลตอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ไปกินกับนมจืดบางคนก็กินกับนมช็อกโกแลตบางคนก็กินกับนมหวานเฉยๆอะไรแบบนี้แล้วแต่นะทุกคนนะคะ ก็เป็นประมาณนั้นอ่ะ ก็เป็นตามใจปากในโหมดที่2แล้วนะคะเพราะว่าโหมด1เนี่ยไปเมื่อวานแล้วเนาะโหมดที่2ก็คือมากินตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยอร่อยจริงแล้วก็เป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาประมาณไหนอะไรแบบนี้นะคะมีขายที่เซเว่นนะทุกคนค่ะส่วนในช่วงที่3เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ตอนนั้นก็คือเมื่อวาน หรือเปล่าเมื่อวานซืนสิวันอาทิตย์นี้วันอังคารละ ไปเรียนมานะคะแล้วก็ได้การบ้านวิชาใหม่มาทุกคนค่ะยังไม่ได้หยิบให้ดูเลยเดี๋ยวไปหยิบแป๊บได้ป้าเดี๋ยวมาแป๊บนึง ทุกคนมานะคะก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะอันนี้ก็คือเป็นการบ้านสภาพกระเป๋าดีกว่าที่ไปเรียนเมื่อวานโอ้โหมีความแบบหนักมากเราจะบอกว่ากระเป๋าอันนี้ก็คือแบบมีความแบบใช้คุ้มมากใช้จริงใช้จังใช้แบบสุดเลยทุกคนค่ะเพราะเรารู้สึกว่าหูของเขาอ่ะมันรองรับความหนักได้โดยที่เราไม่รู้สึกเฮ้ยหิ้วไปมันจะขาดไหมเนี่ยตั้งแต่ใช้มายังไม่มีความปริความอะไรเลยนะทุกคนคือแบบดีมากนะคะเนาะก็อันนี้ก็คือสภาพการเรียนที่เมื่อวานวันซืน <laughs> นะก็พกไปนะคะมีกระเป๋าสตางค์เนาะอันดีอันเดิม อันนี้ทั้งที่ก็เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้นะทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะใช้แบบพวกบัตรประชาชนแล้วก็อารมณ์แบบบัตรต่างๆอะไรเงี้ยไว้ในเนี้ยไม่ได้มีอะไรแบบมากมายเท่าไหร่นักนะคะเนาะก็ แล้วก็มี บัตรนักศึกษานะคะเป็นประมาณนั้นได้ไหมนะให้ดูแค่นี้พอนะแวบๆนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนแต่ก็อาศัยว่ามีแบบพวกบัตรประชาชนอะไรเงี้ยก็พกเก็บไว้นะคะแล้วก็ มีคนถามว่าเราเป็นพม่า เพราะไอ้ที่เราเรียนอ่ะมันเป็นอารมณ์แบบกศน.ติดกับ สถานีตำรวจนะก็ต้องพกนิดนึงป่ะ นะคะแล้วก็แมสนะคะที่ยังไม่ได้ใช้นะทุกคนแต่ก็ชอบแบบใส่ไว้แล้วก็หูแบบตัวปากกาอ้าวดูดิฉัน อะไรวะ อันนี้เป็น แบงค์นะคะเรียกทรัพย์เนาะก็ไม่รู้หลุดมาอยู่ในนี้ได้ไงนะคะน่าจะร่วงจากกระเป๋าเนาะ อันนี้เป็นของเขาคิชกูฏนะคะทุกคนค่ะนี่ด้านในก็ จะเป็นประมาณนี้ นะโอเค เก็บไว้ก่อนแล้วก็จะมีพวกแบบเนี่ยสันปกเมื่อวานนั้นได้มา แล้วก็เนี่ยมีแบบพวกปากกาที่แบบหกๆร่วงๆอยู่นะคะนี่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวออกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะต้องจัดให้มันเป็นโหมดเป็นหมู่เนี่ยก็ยังมีอีกจะบอกว่าอีปากกาเนี่ยใช้ดีมากทุกคนมันเขียนแล้วมันลื่นมันไม่เมื่อยมือแบบ smooth มากเหมือนตามหาเนื้อคู่แล้วเจออะไรประมาณเนี้ยแบบบางอันอ่ะมันไม่ได้ใช้ดีทุกอันไงทุกคนปากกา อยู่ที่ความชอบความถนัดของแต่ละคนด้วยบางคนชอบหัวเรียวหัวแหลมบางคนชอบหัวทู่อะไรอย่างงี้เนาะแต่ตัวเองชอบอะไรก็ได้ที่มันเขียนแล้วรู้สึกว่ามันลื่นสบายมือมันไม่ต้องแบบเขียนแล้วมันเมื่อยมือง่ายอ่ะทุกคนขาเนาะมันลื่นอะไรเงี้ยดี อ่ะเราก็จะหยิบขึ้นมา อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับข้อสอบเนาะที่ทำไปเปิดเผยไม่ได้นะทุกคนเขาบอกว่ามันอาจจะมีความผิดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรวะข้อสอบต่างๆแล้วก็รวมถึง งานที่ทำนี่งานนี่คือทำเสร็จแล้วนะ นี่คือตกแต่งดูดิ <laughs> เอามนุบ้านมีน้อยไหม ดิฉันทำเสร็จแล้วนะคะน้องอันนี้เป็นวิชาอะไรอะ พัฒนาชีพให้มีความมั่นคงนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะใส่อันนี้ไว้ก่อนที่จะเข้าแบบสันปกสันอะไรแบบนี้เนาะเป็นประมาณนั้นต่อมาก็ จะเป็นปกดิฉันที่จะต้องเก็บแบบพวก ผลงานอะไรเงี้ยในระหว่างเทอมนะคะเนาะก็ เป็นประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะเปิดคร่าวๆให้ได้ดูกันเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแบบ การที่ว่าเราจะต้องมาเขียนแบบใบความรู้อะหลังจากที่เราเรียนว่าเฮ้ยเราแบบได้อะไรหลังจากที่เรียนมาอะไรประมาณนั้นอะทุกคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บซึ่งจะบอกว่าเทอมเนี้ยเป็นอะไรที่หนามากนะนี่ยังไม่หมดนะยังไม่หมดเลยอีก2วิชา แล้วก็อันนี้ก็คือเตรียมตัวนะคะที่จะ ทำนะคะวิชาต่อไปนี่ก็คือวิชาที่เพิ่งจะได้มาแต่เราก็คือแยกเป็นใบแบบหน้าผลงานมาก่อนเนาะแล้วก็ตกแต่งรอไว้เลยนะทุกคนดู นะตกแต่งรอไว้เลยดู อ่ะเป็นไงยังไม่ได้เขียนนะไม่รู้จะเขียนประมาณเท่าไหร่แต่ก็คือตกแต่งไว้แล้วเกือบครึ่งแล้ว นะทุกคนเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้วิชาใหม่ก็คือ การใช้พลังงานไฟฟ้าและในชีวิตประจำวัน3ทุกคนนะคะนี่ก็คือแบบตัวเล่มนะคะที่ได้มานี่ลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็มีความหนาอยู่นะ คราวที่แล้วก็ทำประมาณอาทิตย์หนึ่งเล่มบางนะคะเนาะมันก็อยู่ที่ว่าในช่วงนั้นน่ะคือเรามีเวลาให้กับ การบ้านมากน้อยแค่ไหนนะเป็นประมาณแล้วก็ กระเป๋า ปากกานะคะที่อันดีอันเดิมเลยอันนี้ก็คือเขาซื้อมาฝากนี่ เป็นประมาณนี้คือเยอะนะแล้วก็ที่66ก็คือแบบเรียราดมากเลยคือจะบอกว่ามีหลายแท่งอันนี้ก็คือแบบหลานให้มาเนี่ยก็อีกแท่งหนึ่งที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะแล้วก็อันนี้ก็คือดีเนี่ยลักษณะแบรนด์หน้าตาเป็นแบบนี้คือดีเขียนแบบลื่นมากแล้วก็อีกอันที่ชอบนี่แบบนี้เลยคือน้องดูแบบ มีความแบบคลาสสิกนะ แต่ก็คือแบบเขียนดีมากนะส่วนในโหมดของแบบปากกาแดงนะที่ชอบคืออันนี้ดีทุกคนซึ่งปกติเราก็มองเอ้ยก็เป็นปากกาทั่วไปลักษณะทั่วไปแม้แต่ลื่นมากๆเวลาที่เราใช้แบบขีดเส้นใต้อะไรเงี้ยน้องค่อนข้างที่จะไม่มีความแบบขาดอะทุกคนเข้าใจไหมเส้นขาดอะน้องดีแล้วลื่นแล้วเนื้อคือแบบสีสวยมากนะคะน้องก็เป็นประมาณนั้นที่เหลือก็จะเป็นแบบ สัพเพเหระทั่วๆไปนะคะไม่ได้แบบ มีอะไรมากๆก็เป็นอารมณ์แบบตกแต่งไปด้วยอะไรเงี้ยทุกคนค่ะแล้วก็ไม่น่าจะไม่ออกแล้วก็จะมีสมุดแบบเนี้ย ไว้สำหรับจดนะแต่ก็ยังไม่ได้จดจริงๆอ่ะจะจดแต่แอบเสียดายเว้ยทุกคนก็คือมันเป็นอารมณ์แบบเนี้ยเนื้อกระดาษที่เป็นแบบเลี่ยมไปเลยมันไม่ได้มีลายเส้นไม่ได้มีอะไรเงี้ยแอบเสียดายก็ยังไม่ได้จดก็คือจดอีกเล่มนึงที่มันแบบค่อนข้างมีความเก่ามากกว่าแล้วก็ มีเส้นนะไว้แบบ ติดว่าเฮ้ยอันนี้ทำเสร็จแล้วนะอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วก็เอามาจากไหนไม่รู้สติกเกอร์ แล้วก็มีแมสนะคะที่ยังไม่ได้ใช้แต่ก็ยุ่ยยี่เรียบร้อยแล้วนะคะยังคงมีปากกาอยู่ อีก2แท่งนะคะทุกคนค่ะ เป็นประมาณนั้นแล้วส่วนใหญ่เราก็จะเป็นอันนี้ทุกคนที่แบบเหน็บกระดาษเป็นแบบเนี้ยก็คือซื้อมาเป็นถุงๆนะแต่ก็แบบเลือกที่จะเอามาแบบ ใส่ไว้ประมาณ5ตัว10ตัวเพราะว่าเวลาเราไปเรียนละเราไม่ได้คาดคิดว่าเฮ้ย ครูเขาจะแบบเหน็บมาไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาก็เหน็บมาแต่เราก็นั่นแหละมีเตรียมๆของเราไปบ้างเนาะประมาณนั้นอะ หมดแล้วนะทุกคนก็คือเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเบอร์โอ้โหแตกแล้วนะเนี่ยมีเป็นประมาณนี้หมดละ อยู่ในระยะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วตรงเนี้ย อ่ะโอเคทุกคนเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับในช่วงนี้เดี๋ยวถ้าจะมีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันอีกนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะพัสดุกันนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ก็ยังคงสั่งอยู่เรื่อยๆนะทุกคนแต่ก็คือสั่งคาบเกี่ยวไปก่อนที่จะปีใหม่ไม่กี่วันนะคะแล้วก็นานมากกว่าจะมาแต่ละชิ้นนี่วันที่เท่าไหร่ครับไปละที่9แล้วทุกคนเพิ่งจะมานะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราแกะชิ้นนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าชิ้นอื่นมายังไงก็อาจจะได้เจอกันในคลิปวิดีโออื่นๆนะคะเนาะก็ขออนุญาตฉีกเลย สั่งอะไรมาบางทีก็ลืมนะทุกคนเพราะว่ามันนานมากๆแล้วจริงๆโอ้โหห่อมาดีมาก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 เลยดู นะคะเดี๋ยวขออนุญาตฉีกเลยนะ สั่งไปแบบนานนะจริงๆ จนนึกว่าเฮ้ยเขาแบบลืมส่งเปล่าอะแบบนานมากๆแล้วทุกคนแต่เข้าใจได้นะเพราะว่าปีใหม่แบบเนาะหยุดมั่งอะไรมั่งเงี้ยอุ๊ย ทุกคนอุ๊ย มีมาให้กี่อัน หมดแล้วใช่ไหม มีสติกเกอร์มาให้อันหนึ่ง เดี๋ยวเป็นไงวะ เป็นสีครีมนะคะทุกคนอ๋อโอเคฟรีสติกเกอร์หนึ่งแผ่นแต่เราไม่ฟรีนะทุกคนเพราะสติกเกอร์อย่างเงี้ยคือแบบเยอะมาก อ้าวดู แกะเลยดูในรูปก็เหมือนใหญ่นะทุกคนแต่ว่าได้มาก็เป็นประมาณนี้แต่ก็ไม่ซีหรอกทุกคนเพราะว่าไว้ใส่พวกแบบดินสอปากกาอย่างที่เห็นว่าเราก็มีแบบพวกดินสอปากกาค่อนข้างที่จะแบบเยอะใช่ปะ นะทุกคนวัสดุก็ถือว่าโอเคไม่งองแกงนะโอ้โหแข็ง นะคะเดี๋ยวก็ ติดสติกเกอร์ไปเลยแล้วกันนะให้มาหนึ่งแผ่นก็คือได้ด้านเดียวแหละทุกคนเอาความเป็นจริงเถอะ นะ โนน่ารักนะ ยังไม่เสร็จ <laughs> ก็ติดติดไปทุกคนเราแบบไม่ได้มี detail อะไรที่ตายตัวนะ สายตาก็เอียงด้วยนะทุกคน ไม่สามารถที่จะติดอะไรให้มันแบบตรงสวยนะ พระจันทร์ก็ต้องอยู่สูงหน่อยเนาะ ที่เหลือก็ก้อนเมฆ ส่วนตัวมันมีสติกเกอร์แบบนี้คือค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าซื้อมาตกแต่ง ใบงานบ้างนะคะ ลูกใช้บ้างแม่ใช้บ้างก็นั่นแหละ ตามนั้นเลย บางทีตกแต่งเยอะจะรู้สึกลำไยอะทุกคน ก็ไม่มีแต่ไหนอะนะคะ ก็ติดไป ส่วนอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวตัวปังเองต้องไป เอานะคะ เป็นสติกเกอร์ของตัวเองอะมาแปะนะทุกคน เพราะว่า อยู่ในห้องนะคะ เราไม่รู้เขาแปะยังไงเขาแปะออกมาได้แบบโอ้โหดูสวยดูจึ้งนะ แต่เราแปะนี่คือแบบดูแม่มดมากหมดละทุกคนนี่ ได้ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งก็จะไปตกแต่งมาเนาะเดี๋ยวลอง ใส่ปากกาหน่อยไหมอ่ะโอเคมีปากกาตรงนี้พอดี ใส่ไง อู้ใส่ได้ลึกเหมือนกันนะทุกคนส่วนดินสอต้องเอาเป็นเอาหัวขึ้นอ่ะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวแบบหัวพังนะคะ ส่วนปากกาไม่ซีเรียสเท่าไหร่ใส่ไปแบบนี้ อุ้ย ใส่ได้เยอะโหข้างล่างน่าจะใส่ไม่ได้ทุกคนมันจะเป็นแนวแบบนี้ไง ใส่ด้านบนไอ้นี่ก็ใส่ได้นะนี่ปกติละ1 2 3เนี่ยใช้ได้จริงส่วนอันเนี้ย น่าจะเป็นอารมณ์แบบยังลบไหมยังลบมาได้อยู่เป็นประมาณนั้นนี่ ใช้ได้จริงนะทุกคนถือว่าโอเคเลยอันนี้20 บาทโอ้โหอยู่ในระยะไม่ค่อยปลอดภัยอะ <laughs> อันนี้20 บาทนะคะเนาะ ประมาณนั้นอ่ะทุกคนค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คิดว่ายาวพอตัวละเดี๋ยวจะมาอัพคลิปให้แบบบ่อยๆขึ้นก็อย่างที่เห็นนะว่าช่วงต้นปีเนี่ยสิ้นปีกับต้นปีเนี่ยเราอัพคลิปแบบบ่อยมากนะคะทีๆเลยเนาะก็พยายามที่จะมีให้ได้มาบ่อยๆขึ้นนะคะ เป็นประมาณนั้นเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวก็มาเจอกันนะคะในคลิปต่อไปละกันเนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้คลิกไลค์ให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกันนั่นเองนะคะเนาะส่วนใครที่อยากคอมเมนต์เข้ามาก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะยินดีที่จะอ่านแล้วก็ตอบในทุกๆข้อความเลยนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนสาวจ๋าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวปาเองคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็มาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย